กับช่องอีสานเนวิเกเตอร์นะครับ หน้านี่กะ กำลังสิลงนานะครับ หว่านข้าวดำนานะครับก็บ่มีคลิป ล่าหนูนะครับ เพราะว่าปิดฤดูกาลปล่อยให้มันแพร่พันธุ์ซะก่อนนะครับ ปีกายก็นักล่าหลายนะครับ สายล่าหลายสาย ทั้งสุนัข ทั้งหมาทั้ง บังกะโพกนะครับ ม่วนกุ๊บทีบนะครับ ตามที่คลิปที่ไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ ร้อยจูดไม้กันก็มีนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิมารีวิวมีด เป็นมีดของ พระอาจารย์นะครับ เจ้าอาวาส ที่รู้จักกันนะครับ เพิ่น ฝากมาให้ใส่ด้ามใหม่นะครับก็เป็น ฝัก ท่อแป๊บนะครับท่อ PVC เฮาเนี่ยนะครับคลาสสิก แบบคลาสสิกคลาสสิกแบบผู้เฒ่า แต่ว่า ด้ามนี่ผมมาใส่ให้นะครับ ใส่ให้เพิ่นใหม่ ยังเป็นมือสมัครเล่นนะครับ ยังเป็นงานหยาบอยู่นะครับ ก็ โอ้มีดก็ สวยงามอยู่ครับดวงมีด ก็ทรง คล้ายๆทรง ใบเขานะครับ ออกไปทรงใบจำปี ผมก็ บ่ รู้ ทรงใบมีดปานใดนะครับ แต่ว่าทรงนี้ก็ ถือว่างามสันก็ประมาณจัก 4-5 มิลนะครับ ด้ามก็มาใส่ให้เพิ่นใหม่ เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ อัดปลอกสแตนเลส นะครับ แล้วก็ ตอกด้วย แท่งลวดอลูมิเนียมนะครับ ลวดสายไฟ สายไฟเก่าๆนะครับ ที่เขาเจ้าโลออกหรือมันมีลวดอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ขายตามร้านค้าทั่วไป ไปหามาตอกได้ครับ อันนี้ก็เป็น แทงลายด้ามปืนนะครับ แบบ ก็เรียกว่าเป็นลาย แทงลายด้ามปืนแบบด้ามปืน ปืนลูกกรดปืน แก๊ปสมัยผู้เฒ่านะครับก็เรียกว่าเป็นแทงได้ด้ามปืน ครับ สวยงามแล้วแต่ไผสิมักนะครับ ไผมักแบบไรก็เฮ็ดทรงนั้นนะครับ ถือว่า ผมบ่รู้ว่าใบมีดเพิ่นเอามาแต่ไสนะครับ อันนี้ก็ สวยงาม ประมาณจัก11 นิ้วนะครับ ประมาณนี้แหละครับ10 ถึง 11 นิ้ว ถือว่า ใส่ได้สวยงาม ก็มีหลายคนที่ถามเข้ามาครับว่าอยากได้แบบผมครับก็คือบ่ทันได้รับงานนะครับ เพราะว่างานนี่ยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะครับ อุปกรณ์ก็ยังบ่มีนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังบ่มี ถ้าพอเฮ็ดพอใส่ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าสิให้เป็นมืออาชีพคือ สร้างดังๆก็คือบ่ได้นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเฮ็ดใส่ คนสนิทกันรู้จักกันกับ มาให้เฮ็ดให้ใส่ ก็ยังเป็นงานบ่สวยงานยังเป็นงานหยาบอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันใน คลิปในคอนเทนต์ต่อไป นะครับ สวัสดีครับ